สวัสดีครับ มาเจอผมอีกแล้วนะครับ กับซีน้อยร้อยเกษตรครับผม วันนี้จะพามาดู ยันมาเหมือนเคยนะครับ เช่นเดิมครับผม อากาศร้อน ร้อนมากครับผม วันนี้ขุดใส่โดโดมิเนเตอร์นะครับ ขนาดผมต้องแอบร่มครับดู ต้องแอบมาอยู่ในสวนยางนะครับ ด้วยความร้อน เนี่ย <coughs> นี่ก็เร่งเครื่องรอบเบามากนะครับ เร่งสุดไม่ได้ครับผม เครื่องมันแรง เอาไม่ทันครับผม ดูการขุดนะครับ วันนี้รู้สึกว่าขุดได้นิ่มนิ่มมากครับผม เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปดูอีกคันหนึ่งก็คือคันที่ผมถ่ายปกตินะครับ ก็คือคันนู้นเป็น อ่าโกบิโก้ครับผม ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม แต่ตอนนี้เรามาดูคันนี้กันก่อนนะครับ คันนี้เป็นยันมา ห้าจุดห้า ตันนะครับ ดูครับผม เรามาดูคนขับนะครับ คนขับของเราอ่ะ เคยขับมาก่อน แต่ทิ้ง ทิ้งระยะเวลาไปนาน แล้วก็ต้องกลับมาฟื้นฟูใหม่ เป็นคนขับเก่งคนหนึ่งเลยครับผม โอ้ ร้อนพูดไม่ออกเลยครับ ดู ดู ดูรถดีกว่านะครับผม ไปไม่ไหวเลยครับผม ร้อน ด้วยความร้อน วันนี้ขับนิ่มขึ้นเยอะมากครับผม ตั้งกับเมื่อวานครับผม สงสัยจะชินกับรถแล้วครับ ผมมาถ่ายคลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้ว แกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้นิ่มไปเยอะมากครับผม จากวันแรกที่ผมมาดูนะครับ ดูครับผม นี่ครับผม โอ้มาอีกคันแล้วครับผม โน่นครับผม มาอีกหนึ่งคันครับผม วันนี้วิ่งเป็นวิ่งสามคันนะครับ คลิปที่แล้ววิ่งแค่สองคันเองครับผม โอเคดูคลิปนี้ คลิปนี้ก็จบ อ่า เสร็จคันนี้แล้วก็จบเลยนะครับผม มาดูกันครับ ดูดูการตักนิ่มมากครับผม สงสัยจะเข้ามือแล้วครับผม เนี่ยเขาเรียกว่าร้อนตับแตก เข้ามาเร็วถอยเข้ามาแล้วครับผมถอยเข้ามาแล้ว ใจเย็นลูกพี่ <laughs> โอ้โรยครับผมโรยครับผม โอ้ใส่ดินสวยมากครับผม โอ้โหเรียบร้อย ใช้เวลาไป แปดนาทีครับผมแปดนาทีนิดๆถือว่าไวมากครับ โอเคครับสวัสดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ